มีใครที่รู้สึกเบื่อกับการที่จะต้องเข้าเกมมากดเช็คของดูบ่อยๆไหมครับว่าพวกพืชที่มันแบบ rare ๆพวกเนี้ยมันจะเข้ามาเมื่อไหร่ หรือว่าต้องคอยเข้ามากดเช็คร้านอุปกรณ์อยู่บ่อยๆ เราต้องมาเช็คทุก ห้า นาทีเลยเหรอ และปัญหานั้นจะหมดไปโดยวิธีการแบบนี้ครับ สามารถทำได้ทั้งมือถือและในคอมเลย โอเค ขั้นตอนแรกเข้ามาใน Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Grow A Garden Discord แบบนี้เลยฮะ จากนั้นก็กด enter เข้าไปครับ จากนั้นเราก็จะเห็นลิงก์ Discord แบบนี้ฮะ ก็ถ้าต้องการลิงก์ Official นะครับ ก็เข้าอันนี้นะ Grow A Garden ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กดยอมรับไปครับ โอเค พอเข้ามาหน้านี้ก็เลือกสต็อกแบบนี้เลยก็ได้ฮะ จากนั้นก็กดเสร็จสิ้น จากนั้นให้เรามองหาตรงนี้ครับคำว่าสต็อกตรงนี้ เราก็กดเข้าไป จากนั้นเขาก็จะมีหลาย Discord มากครับสำหรับสต็อกนะ เราก็เลือกได้เลยครับว่าเราจะเข้าไปเซิร์ฟเวอร์อันไหนนะ ผมก็จะเลือกเซิร์ฟเวอร์อันแรกเลยนะครับ เซิร์ฟเวอร์ห้องแรกสุดนะ ก็กดเข้าร่วมไปนะครับ โอเค เราก็จะได้เข้า Discord อันนี้มานะฮะ จากนั้นนะครับเขาก็จะมีแจ้งเตือนหน้าตาแบบนี้นะ อันนี้นะครับก็ให้เราติ๊กเมล็ดพันธุ์ที่เราต้องการนะ อย่างเช่นผมต้องการแครอทอ่ะ แล้วก็เมล็ดพันธุ์ที่แบบ rare ๆพวกนี้นะฮะ พวกผักที่เราต้องการนะ โอเค จากนั้นก็กดถัดไปได้เลยครับ ขั้นตอนนะครับก็จะเหมือนกันทั้งในมือถือแล้วก็ในคอมเลยนะครับ โอเค ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นร้านอุปกรณ์นะครับ ผมอยากได้พวกสปริงเกอร์นะ ผมก็ติ๊กไว้แค่นี้นะครับ จากนั้นก็จะเป็นส่วนของไข่นะฮะ ผมอยากได้ไข่อะไรบ้างก็ตามนี้เลยนะ ตัวนี้ไม่ต้องติ๊กก็ได้นะเพราะมาบ่อยเกินนะฮะ ก็กดเสร็จสิ้นไปนะ โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคครับ ช่องที่สำคัญจริงๆ ก็จะอยู่ช่องนี้นะ ช่องที่มีชื่อว่าสต็อกนะครับ ก็กดเข้าไปดูได้นะว่าเขามีอะไรมาบ้างนะครับ ห้า นาทีทุกๆ ห้า นาทีนะฮะที่เขารีของในร้านนะครับ ก็อันนี้นะนี่นะเพิ่งอัปเดตเลยนะครับว่าเพิ่งมาเมื่อ ห้าสิบ วิก่อนนะฮะ แล้วก็ไฮไลท์สีเหลืองนะครับเขาก็จะแจ้งเตือนเรานั่นเองนะ เวลาถ้ามีของที่เราต้องการนะครับที่เข้ามานั่นเองนะ ก็การแจ้งเตือนนะครับให้ทุกคนคลิกตรงนี้นะ จากนั้นก็กดตั้งค่าการแจ้งเตือนนะฮะ อยากให้มาแต่ของที่เราติ๊กไว้นะครับ ก็กดแค่กล่าวถึงเท่านั้นนะฮะ ต้องการแบบรายละเอียดทั้งหมดเลยนะฮะ ก็กดข้อความทั้งหมดแบบนี้ได้นะ ก็ใครที่อยากจะเปลี่ยนพวกผลไม้ที่ต้องการแจ้งเตือนนะ ก็ให้มาตรงนี้นะครับ announcement ตรงนี้นะ จากนั้นก็กดตรงนี้นะ ช่องและบทบาทตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าตรงข้างบนสุดก็จะมีช่องและบทบาทตรงนี้นะนะฮะ ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะนะครับ อย่างเช่นผมเออไม่อยากได้ watermelon ไม่อยากได้พวกนี้นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ สามารถตั้งค่าได้หมดเลยนะ